หากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกนะคะล้าวลงขาชา งามตาก็อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดูแลมวลกระดูกและไขข้อนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ ที่งามตาอยากจะแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะคะ ดีบูน หรือดีบูเน่นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับมวลกระดูก ช่วยเรื่องปวดข้อปวดเข่า เพิ่มน้ำไขข้อ ลดอาการอักเสบ ลดอาการปวดเสียวขัด เพิ่มน้ำไขข้อ ข้อเข่าแห้ง ฝืดขัดนะคะ เวลาเดินมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ หรือ เสียวและขัด เวลาขึ้นบันไดขึ้นที่สูงนะคะ จะมีอาการปวดและเสียว นั่นคืออาการบ่งบอกถึงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันพลอยงามตา ผู้เชี่ยวชาญการนวดมีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี จากช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเอว ปวดสะโพกนะคะ ล้าวลงขาชา หากไม่ดูแล ดูแลเบื้องต้นนะคะ อาการข้อเข่าเสื่อมก็จะดำเนินการไปเรื่อยๆ ผลสุดท้ายเราจะมารู้ตัวอีกทีก็คือมันปวดมากเลย ปวดเสียว ขัด ย่อตัวนั่งก็ลำบาก เดินก็ลำบาก นั่นคือจะเป็นอาการที่ทรมานนะคะ งามตาอยากจะแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ฟื้นฟู บำรุง ดูแล เกี่ยวกับมวลไขข้อกระดูกนะคะ ดีบูนผง หนึ่งกล่องมีห้าซองค่ะ ชงดื่มกับน้ำอุณหภูมิปกติค่ะ วันละหนึ่งซองนะคะ หากไม่เป็นโรคกระเพาะแนะนำให้ทานก่อนอาหารได้เลยค่ะ ถ้าหากเป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนแนะนำให้ทานหลังอาหารค่ะ เพื่อ สุขภาพของท่านนะคะ การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ ส่วนดีบูนแคปซูลนะคะ ทานฟื้นฟูต่อเนื่อง หากใครไม่ต้องการที่จะเอ่อไม่อยากทานผง ขี้เกียจชง แนะนำตัวนี้เลยค่ะ วิธีการทานนะคะ หากท่านใดที่ต้องการผลลัพธ์ที่เห็นผลชัดเจนก็คือเช้าสองแคปซูล เย็นสองแคปซูลค่ะ หรือสอบถามปรึกษาโทร ศูนย์ หก สี่ หก หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า ห้า ค่ะ หรือ add ไลน์นะคะ add ไลน์ แอด พี แอล โอ วาย ค่ะ มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับงามตาได้นะคะ งามตายินดีให้คำปรึกษาค่ะ อาอาการของคนที่เป็นปวดข้อปวดเข่านะคะ ซึ่งเกิดจากน้ำไขข้อแห้งนะคะ ทำให้มีอาการปวดและเสียวขัด คือข้อต่อนะคะ ข้อต่อข้ออ่อนจะมีการเสียดสีกันเวลาเราเคลื่อนไหวนะคะ เนื่องจากไขข้อแห้งค่ะ ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงจึงทำให้มีอาการเสียดสีกัน จึงทำให้มีอาการปวดและเสียว เกิดขึ้น ถ้าเราปล่อยไว้นะคะ ข้อเข่าแห้งลงแห้งลงนะคะ ข้อเข่าก็จะเกิดอาการผิดรูปนะคะ จะคดงอโก่ง ทำให้ปวดข้างๆลูกสะบ้า หรือใต้ข้อพับนะคะ จะเป็นจับตัวกันเป็นก้อนๆนะคะ ซึ่งงามตาเองได้เจอ เจอผู้ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมนี้มากมายค่ะ เพราะว่าอาชีพของเราอยู่กับคน ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ คนปวดคนเมื่อยนะคะ ปวดข้อบ่าไหล่ปวดหัวไมเกรน ปวดหลัง ปวดเอว ปวดขา ปวดสะโพก ปวดเข่า มาใช้บริการนวดที่ร้านนะคะ ร้านนวดห้าห้าค่ะ เลขห้าสามตัวนะคะ ซึ่งอยู่ในปั๊มบางจากคลองหลวงคลองสี่ และอีกสาขาหนึ่งอยู่ในปั๊มเอสโซคลองสอง ถนนรังสิตนครนายก สี่สิบเก้า ค่ะ สามารถที่จะโทรมาบุ๊กเพื่อนวดและปรึกษาได้ค่ะ วิธีการนวดอย่างไรนะคะ ผู้ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมหรือปวดสะโพกนะคะ หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ อาอาการอย่างนี้นะคะ ต้องนวดกับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นค่ะ ถ้าหากท่านไปนวดกับคนที่ไม่ไม่เชี่ยวชาญนะคะ อาอาจเกิดบาดเจ็บมากกว่าเก่าได้นะคะ ซึ่งระมัดระวังนิดนึงค่ะ นวดทำให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกดีขึ้นนะคะ ซึ่งลดอาการแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อ แต่ว่ากระดูกและไขข้อข้างในนะคะ ที่มันเสื่อม จึงจำเป็นต้องหาวิตามินอาหารเสริมมาบำรุงและฟื้นฟูค่ะ นี่นะคะ ตัวช่วยที่งามตาได้แนะนำลูกค้าที่ทาน ผลิตภัณฑ์ดีบูนและนวดควบคู่กันค่ะ อาการเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนเลยค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าบางท่านบอกว่าเออปวดเข่านวดก็ไม่หายค่ะ บางทีอ่ามันไม่ได้หาย มันไม่ได้ทำให้หายนะคะ แต่ว่ามันทำให้เบาลงดีขึ้น ถ้าหากเป็นน้อยๆนะคะ ก็สามารถที่จะนวดและหายเลย หากท่านเป็นข้อเข่าเสื่อม อ่านวดก็ทำให้กล้ามเนื้อที่แข็งเกร็งรอบๆข้อ อ่านุ่มลงอ่อนตัวลง ซึ่งทำให้เลือดหมุนเวียนสะดวกขึ้น สารอาหารตัวนี้ค่ะ ที่ช่วยเรื่องไขข้อกระดูกอีกทีหนึ่งนะคะ ลดอาการอักเสบของข้อต่อข้ออ่อน น้ำไขข้อแห้งตัวนี้จะช่วยบำรุงและฟื้นฟูค่ะ นี่นี่คือตัวช่วยที่ดีที่สุดนะคะ หากท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเข่าปวดข้อปวดเข่า หากท่านจะผ่าตัดลองเปิดใจดูตัวนี้ก่อนนะคะ ว่าอาจจะช่วยท่านได้ ดีบูนหรือดีบูเน่ชนิดผงค่ะ ลองดูนะคะ ไม่ต้องเชื่องามตาค่ะ แต่ให้ท่านลองเปิดใจดู ลองทานดูผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ไม่ได้ว่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน ซึ่งทำไมถึงเห็นผลลัพธ์แต่ละบุคคล บางคนเห็นไว บางคนเห็นช้า บางคนต้องใช้เวลาระยะการทานมากกว่าคนที่บางท่านเห็นผลเร็วหนึ่งกล่องสองกล่องก็รู้สึกดีขึ้นเลย ตอบโจทย์กับปัญหาเรื่องปวดข้อปวดเข่าหรือหมอนรองกระดูกทับเส้น แต่บางท่านใช้เวลานานนิดนึง เพราะอะไร เพราะว่าการดูดซึมของเรามันไม่เหมือนกันค่ะ จึงต้องใช้ระยะเวลาในการทานนะคะ ซึ่งดีบูนออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุโดยตรงเลยค่ะ
มีมีอาการปวดชา ชายันแบบมันล้าวมันล้าวลงหลังเลยอ่ะหลังจนแบบมาถึงหัวเข่าก็ไปตะเวนรักษาที่ไหนที่ไหนก็หมดเงินไปเยอะนะมันมันไม่หายอ่ะอาการอย่างเงี้ยมันไม่หายสักทีก็หมดเงินไปเยอะ จนเขาว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมาเจอเพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยแนะนำว่าให้ลองทาน ผลิตภัณฑ์ ดีบูน ของเขา พอดิฉันลองกินไปได้ประมาณสัก สองอาทิตย์เอง รู้สึกอาการที่มันชาหรืออะไรเงี้ย มันชาแล้วแบบมัน มันดีขึ้นนะมันดีขึ้นเป็นลำดับจากเรานอนแล้วเราเหยียดขาไม่ได้มันก็เหยียดขาได้คือเหยียดขาได้สุดแล้วก็มันไม่มีการมาตุ๊บตุ๊บปั๊บปั๊บที่หัวเข่าคือหลังที่ชามันก็หาย หายแล้วแบบ อยากจะแนะนำคนเพื่อนเพื่อนที่เป็นเป็นเหมือนดิฉันเนี่ยอาการเหมือนดิฉันเนี่ย ให้มาลองทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเขา ของเขารับรองว่าดีเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ
ขึ้นสะพานลอยหรือเดินขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยนะมันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเจ็บเข่านะ แล้วหลังจากมีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆเนี่ยนะ บังเอิญผมมีดีบูนอยู่ที่บ้านเนี่ยนะ พอรุ่งเช้าขึ้นอีกวันหนึ่งหลังจากกินข้าวแล้วผมก็ใช้ดีบูนเนี่ยกินเข้าไปหนึ่งเม็ดนะแล้วใช้เวลาแค่กินไปสามวันเท่านั้นนะ ในความรู้สึกที่มีว่าอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลยนะครับ แล้ว มันหายเป็นปลิดทิ้งนะครับ ผมยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยที่ชื่อว่าดีบูนเนี่ยดีจริงๆ
เดินเดินเดินจะไปซื้อกับซื้อกับข้าว ขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหน คือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้ พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียบเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บ วันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยอะค่ะ เดินเขย่งเขย่งเขย่งไป ดีบูนผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มากก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนเพื่อนอะว่าหากว่าท่านอะไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูนก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนผงมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะ
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปเวลาช่องอัปเดตค่ะ งามตามีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้งามตาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ